เอาละครับพี่น้อง เจออีกแล้วครับ ตัวที่สองครับ รุ่นเดียวกันเลยครับพี่น้อง หนูเท้าใหญ่ครับ มีโตครับ มีโต ตัวที่สามครับผม ตัวที่สามครับ มันๆ ครับมื้อนี้พี่น้อง ตัวที่สามครับ หนูรุ่นเดียวกันเลยพี่น้อง โอ้โห มันๆ อีกแล้วครับ อุ้ย เจอแล้วพี่น้อง โอ้ หนูเท้าใหญ่ครับ โอ้ โดน โดนครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับผม หมานนะครับ รอบเช้าหนึ่งแต้มครับ